เอาเอาเอาสุดท้ายเมื่อคืนนี่แล้วเนาะแต่ก่อนก็ฝันอยู่
ลองอีกทีหนึ่งนาน
อันนี้คือล่าสุดเมื่อคืนนี่
เออคือเมื่อคืนว่านนี่ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดเมื่อคืนว่านไปเก็บเห็ด
เก็บเห็ด อืม
เก็บเห็ดบัดนี้เห็ดบัดมีแต่อันเห็ดเผิงกับเห็ดละโงก
ค่ะพ่อ
แต่ว่าเห็ดเฒ่าเบิดแล้วเห็ดเฒ่า
อืม
อืมเห็ดเฒ่าคนบ่เอาข้อยก็เลยเก็บเอาได้เต็มตาเบิด
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกกับเห็ดเผิงว่าซั่น
โอ้
บาดเมื่อฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่ฝันว่าขี่ปั่นจักรยานไปบาดนี้งูใหญ่ซ้ำเสาเฮียนสองตัวคู่หนึ่ง
อืม
เกี่ยวกันมามันสิมาเต้นคาบขาข่อยว่าซั่น
อืม
แต่ว่าเลขนี่ฝันเท่ากันเนาะเลขสิเอาให้เบิ่งอยู่
จ้าจ้า
ครับฟันไปโดนๆว่าพระจำมันเวลาอย่างนี้
เออ ฝันเลย
<laughs>
ครับ
นอนยาวไปเลยเตีย
นอนยาว <laughs> โอ้โอ
<laughs>
พอดี้ พอดีมันสิเต้นคาบขาข่อยข่อยเลยว่าโอ้นมาดีๆก็สิมาคาบขากันว่าซั่น
อืม อืม
เว้ากับงูบ่จ้า
งูบ่อันเว้ากับงู
จ้า
บาดนี้มันก็เลยอั่นไปมันเลยบ่ไปทางใดบาดนี้ข่อยเลยไปจอดจักรยานเบิ่งมัน
อืม ค่ะ
มันไปไปนอนนอนอยู่หนองน้ำอวยหน้ามาใส่ข่อย
ค่ะ
แต่ว่าตัวหนึงตายแล้ว
งู
ไปนำกันสองตัวแต่ว่าตัวหนึงตายอยู่ในหนอง
อืม
ตัวหนึงตาย
อืม
ว่านี่ตัวที่สองน่ะข่อยเหลียวเห็นมีผู้ผู้หนึ่งว่าอย่าไปใกล้มันเด้อมันสิมันสิเต้นคาบดิว่าซั่นมันบอกข่อยก็เลยได้ค้อนค่านี่ล่ะดึกไปอยู่ไกลยังได้ใส่เข้าหัวนี่
บุ้ย
หัวไผพ่อ
หัวงู
อืม
ใส่ของหัวงู
อ่า
เออ
เด้อพี่น้อง
ครับผมเนาะมาฟังอ่าพ่อจำเพิ่นเล่าความฝันทุกฟังครับ
ตาย ตายหมู่อยู่พูก เอาขึ้นมาเฮี้ยงกันไว้บัดนี้หมู่
อืม
เฮี้ยงกันไว้
พอจำดึกค้อนใจถือหัวงู
ดึกค้อนใส่เออเพราะว่าก็คิดว่าอยู่คือดึกเนี่ยแต่นี่ในในความฝันน่ะ
จ้า
คือดึกเนี่ยเปิดว่ามันคือจังเป็นความจริงสินะ
อืม
ครับ
งูตายงูตายเบิดทั้งสองแต่ว่าตัวหนึงตายก่อนแล้วตอนแรกมันเกี่ยวกันไปอยู่แต่ว่ามันไปตายอยู่ในหนอง
ว่ามันคือตายหมดน้องูนี่เนาะบัดนี้
อื ม
วันนี้สิเว้าให้ฟังบัดนี้
อืม
ครับผม
อืม
เว้าเรียงเรียกให้ฟังบัดนี้
อ่า
เว้าเรียงเรียกยามาบอกบัดนี้
ครับผม
งา
นี่ย่ามาบอก
เออเป็นยา
เป็นยามาบอกนะครับเนาะ
บอกเลขหกตัว
ป้าโทษ
อืมย่ามาบอก
เออ
หกตัวคือเก่า
เลขของตัวอีก
บอกหกตัว
ปาด
ซึ่งดีๆไป
เออ ยายอยู่เฮียนกับบ่ได้รู้จักนี่
โอ
อืม
แต่ว่าข่อยเว้าให้เราฟังอยู่ข่อยฝันว่า
้
โอ้
ยามาอั่นบอกเลขว่าซั่นเว้าแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
แต่ว่าท่านได้บอกตัวเลข
ว่ามันบอกตัวเลข
เพิ่งเปิดเผยนะพ่อเพิ่งเปิดเผย
<laughs> ว่าว่าจะเปิดเผย
ก็ก็สิบ่บอกนี่ย่านเราไปหาเว้าทั่วทิพย์ทั่วแดนว่านั่นน่ะเรียกค่อยจำก็เลยบ่บอก
โอ้
<laughs> อ่าเปิดเผยก่อน
เรียกเนี่ย
เปิดเผยมาแล้วนะคะอื
ใครนะครับเนาะ อืม
ม
นี่เราบอกหกตัวแล้ว
เลขหกตัว
อืม
โอ้
เก้าสาม
หกตัวเด้อพี่น้องเอาเอาเอายังบ่เคยเปิดเผยอยู่ไสมาก่อน
เลขหกตัว ยังบ่
อ่ายังไหม
ผมก็เว้านี่ล่ะ
เก้าสองแปดหนึ่ง
บาดนี้เราบอกหกตัวแล้วเรามาบอกสองตัวบัดนี้ยาเนี่ยเนี่ย
อืม
บอกเก้าสองนำ
บอกเก้าสองน้ำตีประจำ
เออก็บอกหกตัวก่อนแล้วมาบอกเก้าสอง
โอ้บอกหกตัวบอกสี่ห้าแปด
อืม
เก้าสามสี่
อืม
บุ้ยคือคักแต่นอกบ้าน
แล้วแล้วมาบอกเลขสองตัวนำ
เลขสองตัวก็มี
เออ ตัวนี้มันเลขธูปดอกนั่น
เก้าสองแปด
เลขธูป
ให้เลข
หนึ่งศูนย์หก
เลขยังกับพ่อข้างใต้
อันตัวนี้เลขจุดธูป
เลขจุดธูป
จุดธูปที่
จุดธูปเออ
ปู่กับย่าบ่พ่อ
จุดธูปอยู่อยู่ในห้องพระ
โอ
โอ้ครับผม
้
ตัวนี้จุดธูปมือปลุกเฮียนลูก
อ
ค่ะ
ได้สี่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 หก
ืม
ค่ะ
จุดธูปมือยกบ้าน แต่ว่าเรียกกันยาบอกมีเท่านี้
ย่าบอกมีเลขหกตัวกับเก้าสองแม่นบ่พ่อจำ
เออ เออกับกับเงินกับแปดหนึ่งกับเมียนแต่ว่านี่มันฝันหลายขึ้นนะว่ามันลงมัน
อืม
ลงยูทูบไปตัวนึงแล้วนี่ตัวนี้
โอ้อันอาจสิออกไปเที่ยวนึงเลยจำบ่ได้ครับมันโดนแล้วครับ
ว่าว่าเจอนึงเลยตัวนี้มันโดนเนาะ
เก้าสองแปดหนึ่งศูนย์หก
พ่อจำกระท่วนรถครับ
เออแต่ว่านี่มันฝันล่าสุดนี่แต่ว่าตัวนี้ว่ามันลงไปแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าทุกนี้บ่ได้ลง
อืม แล้วแปดสองห้าล่ะพ่อ
ใช่ล่ะ อันแปดสองห้านี่ไป จุดธูปอยู่หม่องหน้าหม่องก้อแก้วนี่แปดสองห้า
อืม โอ้
จุดแล้วบัดนี้ถ่ายรูปถ่ายจังได๋ก็บ่ติด
อืม
แต่ว่าเลขมีอยู่ห่างถ่ายบ่ติด
อ้าว
ก็แปลกอยู่ที่ถ่ายสามเที่ย
แต่ แต่ เห็นเลขอยู่เนาะพ่อเนาะ
เรียกเรียกตัวว่องกว้างอยู่ไปถ่ายบ่ติดเมื่อเมื่อเพราะว่ามื้อนั้นเอาบั้งไฟไปจุดให้เพิ่นไปทางหน้าอยู่หม่องก้อแก้วหม่อง หม่องหญ้าบ้านหญ้านี่
อืม
ถ่ายบ่ติดข้อยก็เงือคือกันถ่ายรูปถ่ายบ่ติด
ทายจังได้กับบ่ติด
บ่ก็เลยได้เขียนดอกจังซี่นะ ถ่ายบ่ติด เรียกก็บ่หลายตัวดอกเนาะมีตัวนี้ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้มันเรียกง่านี่ล่ะ
ที่นี่เนี่ย ได้หกตัวเนาะครับเนาะ
อืม
สี่ห้าแปดเก้าสามสี่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกเรียกแล้วค่อยค่อยงูมาในในความฝันเพราะว่า บอกยายแล้วเพิ่นยายมาบอกเรียกเด้อว่าซั่น ตอนตอนตอนเราบอกตัวนี้แล้วนะ
อืม
บัดนี้มานอนอีกมานอนอยู่ห้องพระบัดนี้นอนอยู่ห้องพระอยู่เฮียน
ค่ะ
ก็ได้มาฝัน
เบอร์
เอ่อได้มาฝันว่าได้ขางูบัด ในคืนเดียวล่ะเมื่อคืนนี่ล่ะมื้อล่าสุด
อืม
ฝันคืนเดียว
ตอนเพิ่นมาบอกเลขหกตัวนี่เพิ่นเขียนให้พ่อจำบ่ครับหรือจังไดครับ
บ่เพิ่นบอกเพิ่นบอกเป็นตัวเลย
บอกเป็นตัว
โอ้บอกเป็นตัว
โอ
เลยติครับ
บอกเป็นตัวเลย้
ป้าดพ่อก็จำได้ครับเนาะ
เลขหกตัว
เคยจำได้เขียนไว้แต่เมื่อคืนนี่แหล้ว
โอ้
เขียนใส่สมุดน้อยพร้อมนี้ใส่นอนอยู่นี่
อย่าลืมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เลขหกตัวของพ่อจำนี่เคยถูกรางวัลที่หามาแล้วครับ
ครับผม
โอ้ที่สี่บ่ฮึ มีพ่อจำรางวัลที่สี่หรือรางวัลที่รางวัลที่หาบ่ถึงวันนั้นที่มัน
ฮะ จังว่ามันก็ลืมเนาะ
ครับ
ที่เลขหน้าเลขหลัง
อืม
แต่เลขหน้าเลขหลังนี่ถูกดูครับ
คือว่าครับคือทั่วไปเลย
จังว่าในความฝันของเมียขึ้นมาดีใจหุ้มหุ้มมาขึ้น
สี่ห้าแปดเก้าสามสี่นะครับที่เพิ่นฝันเป็นตัว
คือมันฝันฝันจันแปลกประหลาดจังซี่นะ
รางวัลที่หนึ่งเลยหกตัว
อืม
ฝันว่าเห็นงูใหญ่ล่ะคันฝันเห็นงูใหญ่มันนั้นสิมีโชคว่าซั่น
มาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ
อ่า
ฝันว่าได้ฆ่าพร้อมขึ้น
สี่ห้าแปดเก้าสามสี่
เลข
ที่นี่เนี่ยที่นี่เนี่ยงูก็ตายพร้อมบ่พ่อ
งูตายเบิดทั้งสองเลย
งูตายหมด
อืม
ทั้งสองตัว
ตัวใหญ่อีหลีที่งูตัวทั้งตัวใหญ่ๆตัวยาวๆ
อืม
อืมเนาะ
โอ้มื้อนี้ก็ถือว่า
เมื่อคืนนี่
อืม
เป็นโชคดีของพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับ
อืม
จังหวะดีตัวธรรมดานี่บ่ได้พ้อพ่อจำง่ายๆเด้อ
เออ
อ
ช่วงนี้ครับ
แล้ว
ืม
<laughs>
อันนี้เพิ่นไปเอื้อนอยู่หน้าวันนี้นี่เพิ่นได้เข้ามานี่
ครับ
อืม
ครับผม
เพิ่นมาแต่ร้อยเอ็ดพุ่นน่ะ
อืมื
อ
โอ้เพิ่นมาจากเมืองร้อยเกิน
ม
พาพาเพิ่นมาบาไว้ปีกายนี่บาให้ได้บ้านเพิ่นได้แล้วบัดนี้
ครับ
โอ้เพิ่นสมความมุ่งมั่นปรารถนา
เออก็เลยได้สิมาปลงปู่
โอ้ค่ะ
อืม
อืมเอาแคปภาพเด้อพี่น้อง เอฟซี
เอานะครับเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อได้อ่ะ
เอาอัน ไปเสี่ยงมึงเนาะแต่ว่าพ่อจำนี่ก็มักมักเลขแล้ว
อ่ามักตัวไหนพ่อ
พ่อพ่อมักตัวไหนพ่อ
ฮะ มักตัวเพิ่นบอกนี่แล้วนี่กับมันกับตัวนี้ล่ะนี่มักหลายกว่าหมู่
เลขทูปนะครับ
อืม
ทางใต้เลขทูปนะครับ
เออเออเลข
อ่า
แปดสองห้า
ทางใต้เลขทูปเนาะพ่อเนาะ
เลขทูปเพราะว่าเพราะมันถ่ายรูปบ่ติดก็สิมัก
สี่สี่หก
โอ้
สองห้า
แปด แปดสองห้า
โอ้มันถ่ายรูปบ่ติด
ถ่ายรูปบ่ติด
ถ่ายรูปบ่ติด
ทายทายหม่องใดบ่ติดพ่อ
อืม
ถ่ายรูปมันจุดไว้แล้วมีตัวเลขแล้วถ่ายบ่ติดจังซี่นะ
จำ โอ้อยู่ใน
ถ่ายบ่ติด
อ๋อแต่แต่ว่าทูปนี่มีมีตัวเลขอยู่
ฝัน
มีตัวเลขวงกลมอยู่
แต่ว่าเราไปถ่ายบ่ติด
ถ่ายบ่ติดอันนี้
โอ้ เข้าใจแล้ว
อืมถ่ายบ่ติดแต่ว่ามีเห็นธูปอยู่แต่ว่าบ่มีตัวเลขยามถ่ายน่ะก็ก็แปลกอยู่
อืม
อืมแปดสองห้ากับเก้าสองพ่อจำมักค่ะ
นี่ล่ะมันแปลกตัวนี้ล่ะ
อืมแต่มองด้วยตาเปล่าเป็นแปดสองห้าแต่ถ่ายแล้วไม่ติด
เนาะครับเนาะ
อืม
ครับผมถ่ายรูปบ่ติดกล้องบ่ขึ้นกล้องนะครับเนาะ
อืม พระจำเลยมักหลายหลาย
อืม
มาเฮง
ครับผม
นี่อืม
โอ้แล้วมักแปดสองห้านี่เนาะค่ะ
อ่าค่ะ
แปดสองห้าเป็นเลขที่ถ่ายรูปบ่ติด
ชัดไหม
อืม
อืม
แต่ว่าตัวเลข YouTube มันมีอยู่
มีอยู่
อ๋อครับ
ถ่ายรูปที่เห็นแต่ธูปแต่ว่าบ่มีตัวเลขจังซี่นะ
อันนี้เรื่องจริงบ่แม่นความฝันแม่นบ่พ่อจำ
อันเรื่องจริงตัวตัวถ่ายรูปบ่ติดนี่เรื่องจริง
แปดสองห้าเด้อค่ะ
อืมชัดไหม
กับกับขางูตายแล้วตีเอาแล้วก็เอ่อหาหาหาพอจำตีบ่ตีบ่เป็นเนาะ
แต่พระจำเป็นคนตีดิ
เป็นคนเป็นคนตีเอา
แต่ว่าอยู่แล้วล่ะลูก
สองตัวด้วย
เออสองตัวแต่ว่าตัวหนึงมันตายก่อนแล้วแต่ว่ามันเกี่ยวกันไปอยู่
โอ้มันเกี่ยวคู่กันไป
มันเกี่ยวกันไปขี่จักรยานไปบ่ขี่จักรยานไปมันสิเต้นคาบขาก็เลยจอดรถบัดนี้
อื
โอ้มาดีๆก็สิมากัดขากันว่าซั่น
ม
อืม
มันน่ะลงไปนองน้ำบัดนี้งูสองตัวน่ะ
อืมค่ะ
ลงไปนองน้ำบัดนี้ตัวหนึงก็ตายแล้วบัดนี้
อืม
มีผู้ชายผู้หนึงย่างมาตัวหนึงมันตายเอาดิว่าซั่นผู้ชายผู้นั้นบอกนะ
แต่ว่าเก้าสองนี่มันก็เข้ากันกับความฝันนี่เนาะ
เออเก้าสองเก้าสองนี่เพิ่นบอกเพิ่นบอกเป็นตัวเลยญาน่ะ
บอกเป็นตัวเลย
อืมบอกเป็นตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
นะ
กับกับหกตัวนี่กับเลขหกตัวนี่เพิ่นบอกเป็นตัว
บอกเป็นตัวเลย
โอ้
ปาด
แปดเก้า
เข้ามาในความฝัน
คันเฮามาคิดในมุมหนึงนี่ก็สิย่าเพิ่นให้เทิงบนเทิงล่างตัวนี้
ก็สิจั่งซั้นตั่ว
เพราะว่าหกตัวก็เป็นบนรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ครับผม
แล้วก็
อืม
ล่างก็เก้าสองเอาพี่น้องไปหยิบเสือลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ
อืม
นี่ล่ะเพิ่นย่าเพิ่นบอกเท่านี้ล่ะบอกหกตัวแล้วก็บอกสองตัวจั่งซี้ล่ะ
ย่าบอกคักแล้วบ่มีที่ไม่บอกคักป่านนี้เนาะพ่อจำเนาะ
ก็เลาก็บอกคักอยู่ดี แต่ว่าตื่นขึ้นมาดีใจหุ่มหุ่ม
<laughs>
ว่าคือแม่นแล้วบัดนี้ว่าซั่น
อืม
หยิบลอตเตอรี่ไปไปพ่อจ้ำ
บ่ทันมีลอตเตอรี่มาผมก็ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
โอ้จะฝันมาขึ้น
ก็ฝันใหม่ๆด้วย
เพิ่งเปิดเผยด้วยโอ
สดๆเลยครับ
หัวจะเปิด
้เพิ่ง
เพิ่งเปิดเผย
เผย
จะเปิดเผย
แต่ว่าเลขทูปกับสี่สี่
อืม
ปาด
หกแปดสองหายหรอกขนาดคือเลขทูป
YouTube คือโชคดีแท้น้อมื้อนี้พี่น้อง
โอ้ ย
ยังว่านี่แหล้ว
เอฟซี ก็โชคดีคือกันครับ
จังว่าพี่น้อง
พอจำบ่ทันได้เว้าให้ผู้ใดฟังจักคน
เอานะครับเนาะ
บ่บ่ทันบอก
อืม
YouTube มาได้ฟังก่อนหมู่บัดนี้
ตัวเลขไว้
เปิดเผยเป็นครั้งแรกเลยครับพี่น้องตัวเลขชุดนี้ครับ
เก้าสองแปดหนึ่งศูนย์หกเลขสองตัวค่ะ
อืม
เอาครับผม
มักก็หยิบเอาลอตเตอรี่เด้อ
ครับผม
ผู้เพิ่นเบิ่งอยู่ก็ได้ผู้ใดก็ได้
ตามนั้นได้ครับเด้อ
ครับพ่อจำเน้นให้อีกนะครับพ่อจำเน้นตัวใดครับ
มี
อ่า
ผม
อืม
อันนี้คือตัวเลขหกตัวนี่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วบอกสี่ห้าแปดอิหยังนี่เก้าสามสี่
เก้า สามสี่ครับ
เราก็มาบอกจังซี่ล่ะเราก็ยืนเว้ากันจังซี่ล่ะ
อืม
เราก็บอกในความฝันน่ะ
ครับ
เราบอกตัวนี้แล้วเราก็บอกเก้าสองพร้อมจังซี่นะ
อืม
เดี๋ยวนี้ครับ
เราบอก อืม
รางวัลที่หนึ่ง
เป็นผู้หญิงย่านน่ะเพิ่นเป็น
ผู้ยิ่ง
ครับ
ผู้หญิง
มาบอก
ผม
อืม
ยาเนาะค่ะ
อืม
ปีกายเราก็มาบอกหกสี่ย่านก็ออกหกสี่ตรงเป๊ะเลย
วาง เก้าสอง
แม่นแม่นครับจำได้อยู่
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะ
ครับว่าหก
จ้ะ
แม่น
สี่
อืม
แปดหนึ่งกับศูนย์หกมาแต่ใส่จ้าพอจำ
ใส่ละเปียดหนึ่ง
นั่นเด้อ
อันนี้มันลง YouTube จะโดนแล้วก็เรียกฝันคือกันนี่ล่ะ
โอ้
โอ
เรื่องฝันเรื่องฝัน
ลง้แต่
ก็เลยมาลงไว้
ฝัน
มันลงมาใส่กันยามันเลื่อมมันนะ
เขียนไว้ โอ้จ้า
และที่ตัว
ฝันจะ
จ้า
เน้นๆก็คือสี่ห้าแปดเก้าสามสี่ครับเก้าสองนะครับ
โดนแล้ว เออเพิ่นลงไปแล้วล่ะตัวนี้
อันนี้ก็เลขบังเอิญเลขฝันคือกันเนาะพ่อ
ฝันใหม่
เออเรียกฝัน
จำเนาะแต่โดนแล้วจำบ่ได้คือกันได้ลง
เรียกฝันจะโดนแล้ว
YouTube ตั้งแต่ตองวด
รอต้องงวดพุ่นน่ะ
จ้าได้ลงอยู่แต่ว่าก็ลืมเนาะค่ะ
อืมแต่ว่าตัวนี้ใหม่ๆอยู่นี่
ๆใหม่ๆเลขทูปครับ
ใหม่ๆนี่
อ่า
เลขทูปฝันล่าง
อืมใหม่ๆอยู่
แปดสองหามาใหม่ๆ
สี่สี่หกแปดสอง
แต่ว่าตัวนี้ตัว
นะครับเนาะ
ห้า
ล่าสุดเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ ไม่ไม่หมาดหมาด
เพราะว่าไปเอ่อไปทางป่าอยู่หน้าทางมัน
สี่ห้าแปดเก้าสามสี่
ครับ
ก็เว้ากับย่าไปเว้ากับลมกับแรงล่ะว่า
เก้าสองนะครับ
จ้า
ฟังเอาฟังเอา
อ่า
โอ้ยคือทุกข์คือยากสิเนาะคือบ่มาบอกเลขแน่เนาะว่าสัญญานี่
อืม
อันสิมาให้เฮ็ดจังซี่มันจังไดเข้าก็บ่มีราคาเว้ากับเราอยู่จุดธูปให้อันจุดบั้งไฟเราสองบั้งจุดตะไลน่ะ
อืม
อืม
จ้า
อืมเราก็สิลดตวนตัวเราก็มาบอกเนาะ
ครับ
จังได
เราเลยนำมาบอกเมื่อคืนนี้เนาะ
เออนำมาบอกเมื่อคืนนี่ล่ะไปถางเมื่อวานสองมื้อแล้วเลี้ยนกันแล้ว
โอ
ถางหญ้าอยู่นั่น
้ไปเมื่อวานนี่
เออ
มื้อคืนนี่ย่าก็มาบอกเลยเนาะค่ะ
เออ อืมถางป่าอยู่นั่นน่ะเมื่อวานเขาเจ้าก็มาเอื้อนเนี่ยขึ้นมาดอนปู่ก็บ่มาข้อยคาถางหญ้าอยู่
ครับ
อืม
จ้า
เพิ่นมาแต่ไสบุหมอธรรมมาแต่ไสบุมาเอื้อนว่าพากันเฮ็ดเอาโลดก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
<laughs> หมายคือว่าเป็นจะง่าย
คันเพิ่นสิบอกว่าหาแต่ไปเฮ็ดอยู่หั่นดอกข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ
ครับพ่อจำมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซีบ่
ก็
ค่ะ
เนาะครับ
ฝากไปหาเอฟพวก เอฟ ซี ผู้เพิ่นเคย
เอฟซีผู้ติดตามพ่อจำ
ถือเคยได้ผู้เพิ่นนั่นเนาะก็
ค่ะ
ครับผม
ลอง ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
ค่ะ
มันก็เป็นความฝันมันก็บ่มีผู้ใดรู้จักคน
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เข้าคู่งวดอยู่งวดว่างั้นมันผันมีตัวหนึงมาขันเพิ่นงวดว่า
อืม
อืม
งั้นเพิ่นบอกอิหยังคนละสาม
สาม
สามหกเจ็ดบ่
ครับสามหกเจ็ด
มาขันตัวนึงแต่งวดแต่งวด
สามห้าเจ็ด
แม่น
อืม
หรือสามหกเจ็ด
จ้ะ
แต่ว่าตัวก้อนก็ตรงอยู่ตัวก้อนน่ะสองเจ็ดเจ็ดสองนี่
ค่ะ อ่า
มีงวดมันเพิ่นมาขันไว้ตัวนึง
ครับ
ก็ถือฮอดล่างคนนี้แหละ
เออเพิ่นก็ถืออยู่เพิ่นก็
พ่อว่างั้น
อ่า
เจอด้วยนะ
อืมผู้ถือน้ำก็มีอยู่
อืม ผู้ถือก็มี
อืมแต่ความฝันพอจำเนาะ
อืม อืม
แม่น้ำข้าวรวยถือกน้ำอยู่
อืมเพิ่น
อืม
เพิ่นถืออยู่
อืม
หนึ่งเก้าห้า
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อจำหลายๆ
ค่ะ
ครับผมเนาะ
เด้อครับที่มาให้แนวทางขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมเนาะขอบคุณ
สวัสดีค่ะพ่อจ้ำค่
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ะ
สวัสดี
ขอบคุณนะ
ค่ะพ่อ
ครับ
ครับเด้อสำหรับ
จำ
เดี๋ยวแอดจะ
มักก็ค่อย
คลิปนี้
ไปสรุป
เอาเนาะ
นะครับเนาะ
ให้นะคะเดี๋ยว
ครับ
ตาม
เอาสรุป
เตรียมโชคเบิ่ง
นั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
กระจัด
อืม
เอาแนวทาง
พัดกับพานเด้อ
นะครับเนาะแอดมินบ่ได้เดินทางมาดูแล้วมื้อนี้มีโอกาสดีผ่านมาก็เลยเอ่อมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังด้วยครับเด้อพี่น้องนะครับเนาะ
คือบ่มีเสียงแท้เนาะบาดนี้
ก็คือเพิ่นมาบามาบุญไว้เพิ่นสำเร็จเพิ่นเลยเดินทางมาแก้บาแก้บนนะครับเนาะอ่าพอจำก็เลยสิอันนั้นเพิ่นนะครับเนาะแล้วก็เบิ่งนะครับเนาะ
นี่แหละนี่แหละปลายเข้า
ตกหมัน
ครับผม
อยู่นะคะมหาเฮง
ได้โชคมาเพิ่นบาบนไว้ตั้งปีไก่ครับผม
อ่ะก็ปีไก่
อ่า
ก็เดินทางมาพร้อมกัน
ก็เลยเพิ่นเปิดแล้วก็เลย
อ่า ค่ะ
นั่นเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเดินถือโอกาสเดินทางมานะครับเนาะมา
ชัดปะค่ะทั้งหมดร้อยแปดสิบสี่ท่านนี่ชัดไหมเห็นไหมตัวเลข
นะครับเนาะบรรยากาศดอนปู่ตาครับผมเนาะ
ค่ะสี่สี่หกนี่เลขจุดธูปนะจุดธูปพ่อจำ
เอามาย้ำอีกที่ครับผมสำหรับเลข
ค่ะ อ่า
ที่ประจำเพิ่นฝันแล้วก็เพิ่น
ชัดมากแอด
ให้มาตัวเองนะครับเนาะ
ค่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นเลขธูปเหมือนกันแต่ว่าเพิ่นพอจำมันทายบ่ติด
ครับผม อ่าถ่ายรูปบ่ติด
เพิ่นเลยมาคักคักมักสองตัวเด้อพี่น้องอยู่สิกับสามตัวนี่แหละ
อืม
เอาค่ะเนาะส่วนอันนี้ก็มักก็คือได้ยินคักแน่ยามาบอกเด้อที่ขีดเส้นใต้นะคะที่ขีดเส้นใต้
ครับผมเนาะ ได้หกตัวพร้อม
หกตัวก็ย่ามาบอกเลยมหาเฮง
ครับผมหกตัวพร้อมและก็สองตัวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับผมเนาะ
อืมสี่ห้าแปดเก้าสามสี่ชัดไหมชัดบ่ค่ะแคปภาพด้วย
เอาเป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางจากดอนปู่ตาครับผมเนาะ
เออค่ะ
จากพ่อจำมาท่วมเพิ่นพอดี
อืม
เอานี่แหละก็คือ บรรยากาศล่าสุดแล้วพี่น้องอยู่ดอนปู่ตาครับผมเนาะ
ค่ะ ผู้ใดสามารถรับชมรับฟังก็ขอให้เฮงๆด้วยค่ะเด้อ
เอานะครับเนาะตามนั้นพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
นะครับเนาะ
ขอให้เฮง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 ค่ะ
เอาตามนั้นพี่น้องเด้อ
ค่ะ
สำหรับอ่าคลิปอันนี้ก็
อ่าผู้ใดอยากขอพรปู่
สวัสดีนะครับเนาะตามนั้นครับ
ผู้ใดอยากขอพร
สวัสดีครับ